สวัสดีค่ะซูค่ะ วันนี้ซูยุ่งมากเลยค่ะ ไม่มีเวลาทำผมเองเลย ยังไงซูต้องไปอาศัยร้านทำผมให้แล้วแหละ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนก่อนสวยของซูกันนะคะ ยาวมาก จะเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการเป่าผม ม้วนผม ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สวยปะ ไปละ บ๊ายบาย